เนี่นะครับเรื่องทลายทุนผูกขาดความจริงคํานี้เป็นคําใหญ่มากถามว่านี่นะครับลองอธิบายให้ฟังดีว่าจะทลายอย่างไรเพราะบรรดาทุนผูกขาดนั้นล้วนแต่มีความใกล้ชิดสนิทสนมเห็นในงานไทยแลนด์วิชชันกันทั้งสิน้นและก็ไม่ได้มีวี่แววนะครับว่าจะทลายอย่างไรรที่จะเป็นรูปมาทำแต่เป็นคำใหญ่พูดแล้วมันคนก็ต้องเฮติดท,ทลายทุนผูกขาด แต่ว่าพอเข้าไปในทางปฏิบัติรูปธรรมเนี่ยไม่ได้เห็นวี่แววมีน้ำซ้ำเนี่ยนะครับนโยบายรัฐหรือการกระทําของรัฐเนี่ยยังไปเอื้อให้กับทุนผูกขาดอีกต่างหากเพราะการขับเคลื่อนของคุณทักษิณในวันนี้ผมยกตัวอย่างความจริงก็หลายเรื่องเช่นว่าอยากนําความงามธรรมชาติของคนอีสานสู่วงการดังแบบโลกสร้างอีกโอกาสในโลกแฟชั่นยุคใหม่ราสัญญกรรมหรือแม้กระทั่ง เรื่องขุดดินขุดโคลนขายเรื่องทลายทุนผูกขาดแล้วก็ไปจํากัดวงเรื่องการค้าข้าวคือแต่ละเรื่องแต่ละราวนั้นเนี่ยนะครับคือความเป็นจริงก็คือว่าคุณทักษิณก็มีทั้งช่วงเวลาที่ประสบความสําเร็จและไม่ประสบความสําเร็จตอนยุคพลังทมแก้ไขปัญหาจราจรหกเดือนนี่เหลวไม่เป็นท่าช่วงรัฐบาลพลเอกชวลิตในก็หาพลงานแทบไม่เจอเหมือนกันครับ แต่ว่าความสําเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ว่าชนะทางการเมืองในการเลือกตั้งในปี2544แล้วก็ชนะเพิ่มเติมในปี48แล้วก็หลงไหลในชัยชนะและก็นำพาสู่จุดจบทางการเมืองคือนี่นะครับในบางเรื่องที่เป็นนโยบายในบางเวลาที่สำเร็จผมอธิบายไงว่าถ้าการเมืองมันได้ความเชื่อมั่นมันได้ นโยบายต่างๆก็จะประสบความสําเร็จต่อไปแต่ว่าถ้าเมื่อเสียทางการเมืองความสําเร็จที่เคยสําเร็จมันก็ผลลัพธ์ก็ตรงกันข้ามวันนี้ก็เช่นเดียวกันเมื่อการกลับมาการได้มาซึ่งรัฐบาลที่ไม่ตรงกับสิ่งที่ประกาศไว้กับประชาชนที่เรียกว่าเสียการเมืองไปหลายเรื่องนณวันนี้นีครับหาความสําเร็จไม่เจอแต่ว่านี้นะครับพยายามที่จะสอดแทรกสร้างจินตนาการ ขายฝันและฝันบางเรื่องเป็นฝันที่ไม่เข้าตาครับเรื่องนี้นะครับเรื่องทลายทุนผูกขาดความจริงคํานี้เป็นคําใหญ่มากถามว่านี่นะครับลองอธิบายให้ฟังดี่ว่าจะทลายอย่างไรเพราะบรรดาทุนผูกขาดนั้นล้วนแต่มีความใกล้ชิดสนดิทสนมเห็นในงานไทยแลนด์วิชั่นกันทั้งสิน้นและก็ไม่ได้มีวี่แววนะครับว่าจะทลายอย่างไร ที่จะเป็นรูปมาธรรมแต่เป็นคําใหญ่พูดแล้วมันคนก็ต้องเฮติดสลายทุนผูกขาดครับแต่ว่าพอเข้าไปในทางปฏิบัติรูปมาธรรมเนี่ยไม่ได้เห็นวิ่แววมีหน้ำซ้ําเนี่ยนะครับนโยบายรัฐหรือการกระทําของรัฐเนี่ยยังไปเอื้อให้กับทุนผูกขาดอีต่างหากมีการยกตัวอย่างเรื่องนะครับตั้งแต่คุณวิ่งมาจนกระทั่งคุณทักษิณเรื่องทุนผูกขาดเรื่องการค้าข้าวนีถ้าจําเรื่องจํานําข้าวได้ ความเป็นจริงพ่อค้าส่งออกรายใหญ่ของประเทศไทยมีประมาณห้าเจ้าแต่ไปใช้เจ้าเดียวแล้วท้ายที่สุดก็เป็น G ีทูจีปลอมนําไปสู่นะครับล้มทั้งโครงการและก็เกิดความเสียหายประเทศต้องชดใช้นี่ก,กันบัตรนี้ก็ยังไม่หมดไม่สิ้นแม้ว่าบอกว่าเป็นเพราะการยึดอำนาจปล่อยไปก็พังเพราะเนี่นะครับความไม่ตรงไปตรงมาความไม่ซื่อตรงกับประชาชน โดยเฉพาะคนที่ลำบากมากที่สุดคือประชาคือชาวนาวันนั้นเนี่ยนะครับถ้าไม่มีเรื่องการทุจริตช่อชนเนี่นโยบายนี้เป็นเรื่องที่ดีนะแต่นั่นหมายความว่าจะต้องช่วยชาวนาด้วยจิตใจที่สุจริตไม่ทุจริตไม่ใช้ชาวนาบาังหน้าชาวนาได้ประโยชน์อันน้อยนิดแต่ความรู้สึกของชาวนานี่มากแต่ว่าเมื่อมีการทุจริตผลประโยชน์ทับซ้อน หรือว่าทุจริตเชิงนโยบายนั้นโครงการนี้ก็ล่มคลืนไปและก็ท้ายที่สุดไม่มีทางที่จะทําในเรื่องนี้ได้อีกต่อไปวันนี้ก็มาพูดในนะครับเรื่องเงินชดเชยได้รับพันนะครับได้กันแล้วหรือ,อยังทั้งคุณอุ้งอิงในส่วนไดต่างๆก็ตามแต่ผมมองดูว่านะครับพอพูดถึงเรื่องข้าวเนี่ยมันก็เสียแทงกันไปทุกครั้งกล่าวกันไปเพราะนี่นะครับการทุจริตกับคนที่จนที่สุดลําบากมากที่สุด นะครับเป็นเรื่องความอมหิตท,ทางการเมืองมากวันนี้เนี่ยนะครับชาวนาจะส่งออกเองได้ยังไงอ่ะเอาอย่างนี้ก่อนเพราะฉะนั้นคําว่าทลายทุนผูกขาดนะครับไม่ว่าจะทุนผูกขาดเรื่องอะไรนะมันไม่มีรูปธรรมสท,ทักเรื่องนะครับพยายามยกตัวอย่างเรื่องข้าวมันก็ฟังอีกไม่ขึ้นเหมือนกันแม้กระทั่งว่าให้บรรดาเนี่ยนะครับนางแบบที่มีความสวยโดยธรรมชาติคนภาคสางกมมันก็ไปทั่วอยู่แล้วค,คนภาคอีสารนี่นะครับมีนางแบบมีอะไรเป็นเรื่องปกติของ ของในวงการนี้แล้วนะครับเพียงแต่ว่าก็ก็พูดสร้างความฝันกันได้ต่อเหมือนความฝันเรื่องบ้านบ้านเพื่อคนไทยก็คือปกปิดคําว่าบ้านเอื้ออาทรอนซึ่งเนี่ยนะครับวันนี้บ้านก็คาเต็มกันไปหมดที่สร้างโครงการไม่จบนะแต่ว่าพูดบ้านเอื้ออาทรท์อนไม่ได้ก็ต้องสร้างความความฝันนั่นใหม่นะครับเพื่อกลบกับเรื่องทุจริตความเสียหายเดิมดังนั้นเนี่ยนะครับทุกเรื่องราวอย่างที่ผมบอกว่า โครงการใหม่นี่หนักกว่าบ้านเอ,อื้ออาทรด้วยซ้ำเพราะบ้านเอ,อือนนะ้ออาทรเนี่ยมันไม่มีเรื่อง99ปีแต่มาวันมาวันนี้บ้านเพื่อคนไทยมีเรื่อง99ปีนะครับส่งเดือนละสี่พันสามสิบปีนะครับคุณกันแล้วประมาณเกือบล้านสี่แสนเกือบล้านห้าเนี่ยแต่ว่ามีอนาคตแค่99ปีจริงอยู่นะครับช่วยชีวิตคนไม่ได้อยู่ถึงนั่นแต่ว่าปลายทางมันก็คือปัญหาแหละเพราะเนี่ยนะครับมันไปสอดคล้องกับนโยบายเรื่องจะขายที่และคอนโด ให้กับต่างชาติหลักการ99ปีเหมือนกันแม้กระทั่งว่านะครับจะจุดประกายเรื่อง o อท็อปว่าลงทุนที่ไปพูดในการหาเสียงตั้งแต่อุดรเรื่อง300ร้อยล้านนะครับก็ไม่มีหลักฐานใดๆนะครับเรื่องการใช้เงินความสําเร็จอยู่ตรงไหนอย่างไรแต่เอาเถอะครับว่าถ้าต้องการขายความฝันก็ขายกันไปแต่สิ่งสําคัญที่สุดก็คือว่าประชาชนนั้นนะครับไม่ควรที่จะนะครับ ได้รับผลจากการถูกหลอกหรือการทุจริตหรือว่าผลประโยชน์ทับซ้อนขื่นใดกันอีกแล้วคือวันนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะมีเรื่องก็เป็นข่าวว่าข่าวดีผลโพได้นักการเมืองนะครับแห่งปีนะครับแต่ว่าลองไปดูร้านรวงร้านก้าตลาดในทุกระดับดูดิว่าเวลานี้เนี่ยนะครับเศรษฐกิจดีตามที่โอวดบรรดากองเชียร์เชียร์กันจริงหรือไม่ครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้นทุกคนต่างก็อะไรเห็นว่ามันรอวันพังนะ ถามว่าล้าเคยสําเร็จในสมัยคุณทักษิณและทําไมวันนี้จึงจะมีปัญหาเพราะการเสียทางการเงินและนโยบายเนี่ยนะครับเรื่องราวต่างๆที่เป็นโครงการไม่กลับโปรเจกต์ใหญ่ๆนั่นมันเป็นเรื่องนะครับเข้าขายนะครับผลประโยชน์ทับซ้อนแทบทั้งสิ้นและจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศต่อไปผมเองเนี่ยนะครับพยายามที่จะติดตามสิ่งที่คุณทักษิณพูดแม้กระทั่งคุณวิ่งพูดฐานะนายกฐานะพ่อนายกก็ตามแต่สิ่งหนึ่งนั้นเนี่ยนะครับ คนภาคอีสานเนี่ยเขาไปตายกันมากที่สู้ให้กับคุณทักษิณบาดเจ็บก็มากติดคุกไปตายในคุกก็มีซึ่งความจริงเนี่ยนะครับวันนั้นถ้าไม่ละโมบสุดซอยเนี่ยก็ไม่มีใครต้องไปตายกันในเรือนจําที่มุกดาหารผมไปงานศพในผมเห็นสภาพเลยว่าถ้าวันนั้นมันไม่มีคนเห็นแก่ตัวเนี่ยให้เฉพาะประชาชนไม่คิดถึงตัวเองเนี่ยก็ไม่มีคนซึ่งเขาเอาชีวิตเข้าแลกให้น่ะแล้วท้ายที่สุดเขาก็ไปตายในเรือนจํา เราอยู่ในสังคมที่ถูกหลอกนะครับกันซ้ําแล้วซ้ำลัาพอหลอกสิ่งใดสิ่งหนึ่งพอมันถูกจับได้ไล่ทันก็ไปหลอกสิ่งใหม่กันต่ออยู่ในบริบทอย่างนี้กันมาโดยตลอดนะครับระยะยาวนานก็เป็นแบบนี้แม้กระทั่งนี้นะครับองค์คาพยพบนะครับข่าวก็บอกว่าอาดีตโคษกพคเพื่อไทยเนี่ยครับถูกตัดสินทางการเมืองเนี่ยก็อบอกว่าอย่าไปเชื่อจตุพร,รับบอกพี่น้องอย่าไปเชื่อผมไม่ได้ชวในใครมาเชื่ออะไรผมเลยนะ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งเพราะว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่เรื่องผลประโยชน์แห่งตนของผมคือหมายความว่าไปหยุดนะครับในเรื่องการสุ่มเสี่ยงเรื่องดินแดนและผลประโยชน์ไม่ได้ถึงประเทศไทยเนี่ยอย่างกรณีไทยกัมพูชานั้นผลประโยชน์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมบแต่ว่านะครับมันเป็นผลประโยชน์ของประเทศชาติสํานึกอันนี้นะครับคือถ้ามันมีเรื่องส่วนตัวดิว่านี่นะครับถ้าล้มโครงการนี้ แล้วผมจะไปได้ประโยชน์อันนี้นะครับก็จะกล่าวหาได้หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องชั้นสิบสี่ความยุติธรรมที่มันจะได้บังเกิดให้มันถูกต้องนะครับมันไม่ได้กับผมแต่มันได้กับแผ่นดินมันได้กับกระบวนการยุติธรรมเพราะว่าผมเองก็เป็นคนที่น้อมรับกระบวนการยุติธรรมผมจะรู้สึกอย่างไรแม้กระทั่งว่าอย่างที่ผมบอกว่าผมพูดทังคุณทักสินสารยกคุณทักสินลงผมเพราะเป็นประธานอบจซึ่งขนาดนั้นผมไม่ได้เป็นผมยังต้องน้อมรับเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับณขณะน,นี้ถ้ากระบวนการของคุณทักษิณหรือแม้กระทั่งว่าของรัฐบาลยังไม่เข้าใจปัญหาไม่ได้อยู่ที่ประชาชนจะเชื่อผมหรือว่าใครก็ตามที่ไม่เห็นด้วยกับคุณทักษิณและรัฐบาลนี่มันขึ้นอยู่กับการกระทําของรัฐบาลเองว่าจะซุมเสียงนะครับสอไปในทางเสียดินแดนหรือเนี่ยนะครับทาลายประเทศด้วยอบายยมุกนะครับถ้าคุณหาเสียงมาตั้งแต่ต้นเดี๋ย ว่าเทพีน้องประชาชนเห็นด้วยกับการทําบ่อนคาสิโนแปดแดงหรือจะสิบแ่งถ้าสนับสนุนก็ให้เลือกหรือแม้กระทั่ง่าแบ่งผลประโยชน์ไทยกัมพูชาห้าสิบห้าสิบก่อนปักปันเขตแดนถ้าคนเห็นด้วยเนี่ยและคนเลือกผมก็ยึดแนวทางประารย์สุขุมว่าเนี่ยก็คือหมายความว่าประชาชนได้ตัดสินใจอย่างนั้นหรือแม้กระทั่งพรบขนส่งทางรางยกรถรางที่สองข้างทางให้เอกนชนถ้าคนบอกว่าคนเห็นชอบ แล้วคุณหาเสียงชนะเลือกตั้งมาอผมก็จะได้ในในข้พูดใสก็เขาบอกว่าก็ประชาชนเสียงดังมากเขาจะเอาแบบเนี้ยแต่นี่คุณปิดบังอำพรางซ่อนเร้นหมด99ปีคุณก็ไม่เคยพูดในการหาเสียงเลือกตั้งครับนะครับและไอ้นี่เรื่องเงินดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยนะครับคุณก็พูดการแจกเงินก็ไม่ตรงนะครับ54ล้านคน16ปีขึ้นไปรัศมี4กิโลแจกพร้อมกันพายุหมุน4รอบเหลวไหลทั้งนั้นได้ว่านะครับนอกจากนี้นะครับ สิ่งที่ไม่สิ่งที่หาเสียงแล้วก็ไม่ได้เป็นตามหาเสียงแล้วเนี่ยแต่ว่าไอ้ส่วนที่งอกมาเนี่ยนอกเหนือจากการหาเสียงไอ้ที่หาเสียงก็ระบัดสัตว์นะแต่ว่าไอ้ที่งอกมาเนี่ยยิ่งสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติบ้านเมืองอย่างที่ผมบอกว่าถ้าวันนั้นคุณยืนกรานเนี่ยว่าเนี่ยนะครับถ้าพี่น้องต้องการบ่อนการิโนโเนี่ยจะใช้ชื่อเอเตอร์เทนเนต์คอมเซ์แต่ว่ามีบ่อนเนี่ยนะครับที่ขายให้ต่างชาติได้99ปีเนี่ยนะครับคนไทยก็จะได้99บปีเหมือนต่างชาติ นะครับแล้วคนไปเลือกให้อันนี้ผมก็ต้องผมก็ต้องบอกนี่แสดงว่าแฝงแต่นี่คุณไม่ได้ใช้ในการหาเสียงอะไรเลยใครไปแตกก็บอกประเทศกําลังเดินนะใครไปแตกก็บอกกําลังแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเศรษฐกิจกําลังดีเลี้ยวไหลทั้งนั้นถามว่าเศรษฐกิจกําลังดีจริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่มีใครทําลายกระบวนการประชาธิปไตยได้ดีกว่านักการเมืองที่พูดแล้วไม่ทําตามที่พูดต่างหาก ที่ผมจํากัดความว่านี่คือการระบาดส่วนดังนั้นเนี่ยนะครับเราเดินมาถึงจุดนี้เนี่ยหลายเรื่องเนี่ยมันประเทศเกิดความเสียหายมากมากแต่ละเรื่องแต่ละสถานการณ์ถัดจากนี้ไปเนี่ยคณะกรรมาการปปชนี่ก็นี่ก็ต้องเฝ้านะและผมก็บอกว่าท่านเอกวิทย์ที่เป็นประธานอนุในการสอบสวนเรื่องนี้และเป็นผู้รับผิดชอบในการไตส่สวนของคณะใหญ่ท่านต้องยืนอย่างแข็งแรงมีการพยายามเนี่ยนะครับที่จะบีบคั้น ให้ลาออกและก็มีการพยายามที่จะเปลี่ยนตัวให้ได้เพราะจะเป็นจุดหักเหเพราะว่าจบที่ปปชเนี่ยนะครับเรื่องราวอื่นๆ่มันไปต่อ,อยากความเป็นจริงถ้าภาคสังคมภาค,ภาค,ภาคประชาชนไม่แข็งแรงนะครับบัดนี้ก็เรียบร้อยเสร็จไปแล้วแต่เพราะนี่ครับกระบวนการประชาชนสื่อสารมวลชนแม้กระทั่งคนในปปชเองเขาก็มีความแข็งแรงเวลานี้ก็นะครับก็ลุ่มลุมดอนด,อน,ดอนนะนี่ต้องเฝ้านะแม้ว่าเนี่ยครับมีมติเป็นเอกฉันให้ตั้งคณะกรรมาการขึ้นมาไตาส่สวน ความจริงแล้วเนี่ยนะครับการสอบสวนนมีมามากแนละ้วเหลืออีกไม่มากแรอกนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดนั้นการเปลี่ยนดําเป็นขาวขาวเป็นดําเราก็ต้องเฝ้ากัน <S <S ผมปรารถนาเนี่ยนะครับว่าไม่ใช่ไปกดดันเพื่อเปลี่ยนดําเป็นขาวหรือว่าทําให้ขาวเป็นดําไปเปลี่ยนให้ผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดแต่ว่าเราเองก็เห็นว่าไอ้ที่เนี่ยนะครับคือประชาชนนี่ไปอย่างตรงไปตรงมานะไปเห็นหน้าฆ่าตาแสดงตัว ไอ้ที่ความน่ากลัวของบ้านเมืองคือการไม่แสดงตัวไงนะครับและเนี่ยนะครับคาว่าอามิตรผลประโยชน์อื่นใดเนี่ยนะครับที่มันทําลายในแต่ละแวดวงนะครับของประเทศหน้าขณะนี้นี่คือสิ่งที่อันตรายมากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับทางปป,ปชเนี่ยซึ่งเป็นองค์กรมีหน้าที่เนี่ยนะครับทั้งทั้งป้องกันปราบปรามในเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันและที่สําคัญเนี่ยนะครับปปชเองก็เป็นหนึ่งในการเนี่ยนะครับฟ้องคุณทักษิณ และก็จนกระทั่งสารดีกาพิพากษาและก็ไม่มีนะครับและไม่ต้องติดคุกแม้แต่เพียงวันเดียวเนี้ยวันนี้นะครับแค่ทําให้มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องถามวินยูชนในที่บอกว่าถ้ามันถ้าทุกอย่างมันตรงไปตรงมาใครมันจะสงสัยว่าป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงคนไทยเนี่ยนะครับถ้าได้รับการพิสูจน์อย่างตรงไปตรงมาเนี่ยนะครับไม่ลับๆล,ล่อๆเนี่ยตั้งแต่ต้นคนไทยเห็นใจกันเถิได้วยซ้ำป่วยเนี่ยครับป่วยจริงพังงาพังงาอาการหนักเนี่ยนะนอนโรงพยาบาลทุกวัน คนเขาไม่มีความท้าคนเห็นอาการแต่นี่เนี่ยนะครับก็นี่นะครับทุกอย่างเต็มไปได้วยข้อสงสัยพักโทษเป็นกรณีพิเศษกินข้าวเองไม่ได้ลุกจากที่นอนมาเก้าอี้ไม่ได้อาบน้ําเองไม่ได้ควบคุมระบบขับถ่ายหนักเบาไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเองไม่ได้สารพัดแล้วท้ายที่สุดเนี่ยไปโคราชนี่ก็เห็น่เห็นไหมว่ามันไม่ตรงไงกับการได้รับการพักโทษในกรณีพิเศษทั้งที่ไม่ได้ติดคุกสักวันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการไปปปชพูดกันอีกครั้งว่า มันไม่ใช่เป็นเรื่องการกดดันเช่นเดียวกับการทําหน้าที่ของแพทยสภานะครับไม่มีใครทันหมอถ้ากหมอหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยครับทุกเรื่องที่ในชั้นอนุเนี่ยนะครับที่เขาเรียกเอกสารจากจากแพทย์โรงพยาบาลตํารวจนั้น,เ,นเป็นการเรียกอย่างเท่าทันคือบ้านเมืองนี้เนี่ยนะครับถ้าความถูกต้องไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้นั้นเป็นเรื่องอันตรายในภายภาคหน้าการหักล้างเรื่องความลับของผู้ป่วยเวระเบียนเป็นของราชการ,รไม่ใช่ของผู้ป่วย และสิ่งที่สําคัญคือเรื่องการทําหน้าที่นะครับว่าขัดจรรยาบรรแพทย์ไหมซึ่งเขามีกมรรมการลงโทษหนึ่งสองสามสี่ผมก็วาดหวังอย่างว่าทุกอย่างจะได้ทําอย่างตรงไปตรงมาผมไม่เชื่อว,ว่าหมอที่มีชื่อทุกคนจะผิดนะนะครับมีคนได้ประโยชน์ไม่กี่คนหรอกเพียงแต่ว่าคนเนี่ยนะครับที่ได้รับผลก็ควรทําความจริงให้ปรากฏแม้กระทั่งว่าคนที่นะครับเกี่ยวข้องเต็มๆคุณก็ยังมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้สาระสําคัญก็คือว่า บ้านเมืองนี้นั้นเนี่ยนะครับอย่าคิดว่าคนในชาติของโง่ถึงขนาดที่จะทําอะไรที่ค้านสายตานะครับของประชาชนโดยส่วนใหญ่หรือเนี่ยครับจะใครก็ได้ไม่ต้องผมไม่ต้องจําเป็นจะต้องหยิบยกมากล่าวอ่ะอย่างที่ผมบอกว่าไอบ้บรรดากองเชียร์คุณทักษิณถ้าคนที่อยู่ชั้นสิบสี่ไม่ใช่ชื่อทักษิณชินวัฒน์คุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณถ้าถ้าเป็นปฏิบัติทางการเมืองแล้วก็ไปอยู่โรงพยาบาลในคดีทุจริตกองบ้านกินเมือง ไม่ต้องติดคุกสัก,กวันคุณก็มีความรู้สึกไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าเอาความรู้สึกส่วนตัวเหนือความถูกต้อง,งบ้านเมืองมันจะไปได้ยังไงอันนี่คือสาระหลักนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันไม่จําเป็นว่าผมไม่เคยไปบอกนะครับเตือยในบรรดานะครับอดีตโกศกด้วยนะครับความจริงคุณก็เลี้ยงวัวดีอยู่แล้วนะครับเพราะนี่นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยการพยายามที่จะเข้าใจผิดนะครับคิดว่าประชาชนต้องมาเชืช่ออผมเป็นคนผออย่างนี้นะ ตอนเลือกตั้งอาบาจอเชียงใหม่ผมไม่เคยไปหาคนสแสดงทุกคนแล้วร้อยของพี่ได้พิสูจน์ในวันนั้นเนี่ยครับกล่าวหาบุญเลิศบุรณุปกรณ์เรื่องถ่ายภาพกับผู้กองธรรมนัสว่าย้ายไปอยู่พักพลังประชารัฐแล้ววันนี้เป็นไงใครอยู่ถ่ายรูปก,กับใครอ่ะบุญเลิศก็ยังอยู่ที่เดิมไม่ได้ไปนะเรื่องกรณีคดีบอสก็ปปชก็ฟ้องศาลไปนะคือทุกเรื่องที่พูดวันนั้นก็พิสูจน์อยู่แล้วว่าในความจริงในวันนั้นนะครับ แต่ว่าในทางการเมืองก็ใครโกหกในขณะนั้นแล้วคนไปหลงเชื่อกันได้ความจริงเป็นผมก็ต้องอับอายเหมือนกันนะครับแต่ว่าเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าทุกเรื่องราวนะครับในวันนี้นะครับสิ่งที่อยากจะบอกไปยังพี่น้องประชาชนก็คือว่าภายในปีนี้เราคงจะยังเห็นอะไรกันไม่มากนะครับเพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นก็เห็นเรียงตามลําดับแต่ภายในปีในปีหน้านั้นเนี่ยผมว่าหลายเรื่องต้องมีความชัดเจนเพราะนี่นะครับสัญญาณที่มาจากจากแพทยสภาเนี่ย ซึ่งเนี่ยนะครับการขอเอกสารเจาะจงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเขาในะครับทำด้วยกระบวนการอย่างมีประสิทธิภาพรวดเร็วและโปร่งใสปปชนะครับแม้ว่าขอบเวลาจะมากแต่ว่าถ้าเนื้อหามันไม่จําเป็นจะต้องใช้เวลามากมันจะได้ช่วยหยุดยั้งการกระทําอันจะเกิดความเสียหายกับชาติบ้านเมืองในเวลาถัดจากนั้นไปแต่ความล่าช้านะครับเหมือนปล่อยไปก่อนเนี่ยนะครับรับรองไปก่อนแล้วสอยทีหลังก็ปล่อยไปจนกระทั่งเกิดความเสียหาย แล้วท้ายที่สุดนั้นก็ไม่มีปัญญาสอยเสย่ด้วยนะครับเพียที่ไม่มีปัญญานั้นก็ไปว่ากันเอาเองแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะครับไอ้ที่เราพูดคุยกันมาด้วยความหลากหลายกันนั้นมันไม่ใช่เรื่องว่าประชาชนจะต้องขัดแย้งกันตลอดเวลาเพราะประชาชนแต่ละฝ่ายถูกหลอกกันเนี่ยนะครับกันมาทั้งสิ้นไม่ว่าเหลืองแดงนะครับกปปศคปทท่วนหน้ากันทั้งนั้นนะครับพอได้รัฐบาลแบบนี้เนี่ยใครคิดว่าไม่โดนหลอกบ้าง เพราะฉะนั้นเน่นะครับผมก็บอกว่าถ้าคนไปต่อสู้เนี่ยแล้วก็มีจิตใจการต่อสู้นะครับลองเอาดูว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับไม่มองหน้าใครการกระทําแบบนี้คุณจะรับได้เพียงแต่ว่าเนี่ยครับเราก็ถูกปั่นด้วยเรื่องใหม่ๆเรื่องประวัติศาสตร์ก็บอกว่าประเทศพาไปางหนนะครับนี่เป็นเรื่องเก่าแล้วการเมืองเนี่ยนะครับที่มันไม่แข็งแรงนะครับเราอ่อนด้อยเรื่องการเมืองการปกครองเนี่ยอันเป็นเหตุให้ประเทศลาสมายัยและไม่สามารถเท่าทัน และหลายประเทศที่เคยตามหลังประเทศไทยมานั้นเขาแสงหน้าไทยกันไปหมดนั้น